ดีค่ะคุณแม่
โอ้
ทำอะไรคะโอ้ย
วันนี้สวยเก็บหน้าไว้ตั้งแต่เมื่อคืนนะคะ
จ้ะอืม
ก็เดี๋ยวไปเติมเอาที่เวิร์กพอยต์วันนี้ถ่ายเพชรตัดเพชร
จะทำอะไรคะวันนี้
วันนี้ทำลาบหมู
จ้ะ
ทำลาบหมูไปเลี้ยงทีมงานเพชรตัดเพชรดูมาดู
วันนี้ทำเยอะไหมคะ
ไม่เยอะนิดหน่อยทำนิดหน่อย
ไม่เยอะแน่
ไม่เยอะ อันนี้ต้มใส่กระตับค่ะเพื่อหั่นใส่ลาบนะ
อื ม ล้างอย่างดีต้มอย่างดีเลยจ้ะ
ตับจะสุกยากนิดนึงเรามีเวลา
งานไม่ใหญ่แน่นะพี่
แป๊บเดียวเตรียมอู้ไว้
ไว้
เตรียมเครื่องแป๊บเดียว
จ้ะ อืม
กำลังช่วยกันหั่น เราต้องปูเสื่อนั่งหั่นกันนะฮะทุกคนอย่า ว่ากันเด้อ ที่ข้างนอกมันไม่มีโต๊ะ ไม่สะดวก
เอามือลากมาจากโคราชเลยน่ะ
นี่หนึ่งมือลาบ
เออ
นี่
น้องมืดเออเออคุณนะ
อันนี้ที่พ่อไอ้เหลนสาวคนนั้นไงมันเป็นหลาน
จ้ะ
ไอ้หลานสาวที่เหลนมันสวยๆอ่ะตัวสวยๆหน้าคมๆอ่ะ
อ่า เกาะกระลอยนะเนาะ เอ้ย
อืมมันได้ย่ามันนะเฮ้ย
เออ
<laughs> รู้นาย่ามันเนี่ย
เน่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 
นาย่าไม่ได้ล่างเก็บไว้ฉันเคยนะแบบนี้
เออ เออ
เอามาดูนี่อีกหน่อยที่ลูก
นี่อยากดูแต่นานานาสวย
อืมดูตับดูใส่เด้อ
เออนี่จ้ะ
อย่ามามีเรื่องกับกูนะเดี๋ยวกูให้หานจิกนะมึง
ไม่กล้าแล้วค่ะแม่ เดี๋ยวมาดูกันนะคะทุกคน
จ้าจ้าโอเค
เริ่มแล้วจ้ะบรรเลงแล้วจ้ะ
รวนหมูนะฮะ
จ้ะ
ใส่น้ำมันไปเป็นหัวเชื่อนิดนึง
จ้ะ
อันนี้ลาบหมูฉันจะทำสูตรฉันนะ
โคราชจ้ะ
ไม่ใช่คนโคราชบางคนก็อาจจะไม่ทำอย่างนี้แต่ว่า แม่ฉันเคยทำให้ฉันกิน
จ้ะ
ใส่พริกแกงไปด่า
จ้ะ
มันจะหอมเครื่องแกงแต่ก็ไม่ได้ใส่แบบไม่ได้ชูนะ แต่เครื่องเครื่องลาบเราก็จะใส่ ตะไคร้ใบมะกรูดด้วย หั่นฝอย ลาบแบบบ้าน
บ้านฉันว่างั้นเถอะ
แบบบ้านๆอ่า
จ้ะ
โอเคเดี๋ยวมาดูต่อ ดูที่กระทะเลยทุกคนจ๋าฉันใส่พริกแกงโคราชไปหนึ่งกิโลนะ นะคะมันจะมีความหอม ข่าตะไคร้ใบมะกรูด หอมกระเทียม แต่เครื่องอื่นๆเราก็จะใส่เหมือน
ลาบทั่วไป
ลาบทั่วไปก็มีข้าวคั่วมี ผักอื่นๆนั่นแหละ
จ้ะ
ฉันใส่คนไปด้วยกันเลยมันจะได้เข้ากันเพราะว่ามันเป็น กระทะใหญ่
จ้าพร้อมปรุงแล้วใช่ไหมคะ
โอเค โอเคแม่ใส่น้ำตาลไปสองช้อนชูรสไปสองช้อนแล้ว
จ้ะ
อันนี้ฉันจะใส่ตับก็ใส่ไปคนคนเข้าเครื่องก่อนคน
อืม
ไม่ใส่ ได้ไปนะลูก ไม่ได้อันนี้ปะ ต้องอันเดียว เอาหั่นไม่หมด อ่ะ
อันนี้หมูกี่กิโลคะคุณแม่
หมูยี่สิบ
จ้ะ
ตับห้าไส้ห้า
จ้ะ ความสุขของคุณแม่ได้แบ่งปันนะคะทุกคน
อ้าวหนีก่อน <laughs>
เอา
มัน คนหั่นคนหั่นมันไปละ ไม่เป็นไร
ใครได้ชิ้นนี้ก็
อืมเอาไปกินทำน้ำจิ้ม
ร้อยนี่ อื้อหือ หอมมากเลย
โอเค ตอบก่อนลูก